นะครับขอแนะนำนะครับการทำงานของ 3 ปุ่มนะครับของกล่องรุ่นใหม่นะครับผมโดยที่ปุ่มกลางนะครับยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิมนะครับก็คือเอาไว้สำหรับการรีเซ็ตค่านะครับในการนับด้านหลังนะครับในกรณีเดิมนะครับก็คือถ้ามีชิ้นงานเพิ่มเข้ามานะครับตัวระบบ sensor ก็จะทำการนับนะครับโดยที่ตัวหน้านะครับจะเป็นการนับสะสมนะครับตัวหลังนะครับจะเป็นนับนะครับสะสมแต่ว่าเราสามารถที่จะทำการรีเซ็ตค่าได้นะครับโดยการกดนะครับปุ่มกลางนะครับ ก็จะทำการรีเซ็ตนะครับปุ่มขวานะครับผมเอาไว้นะครับดูค่านะครับว่าเฉลี่ยนะครับการผลิตนะครับต่อนาทีนะครับกด 1 ครั้งต่อนาที กด 2 ครั้งนะครับ พอดีเมื่อกี้มีการส่งอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะครับผมกด 2 ครั้งจะโชว์ค่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับผมกดครั้งที่3นะครับจะพูดถึงครับว่ารอบการผลิตในกะปัจจุบันนะครับมีเท่าไหร่นะครับอย่างรอบนี้ก็คือผลิตได้ 44 ชิ้นนะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะดูครับรอบการผลิตในกะก่อนหน้านะครับถ้าเรารันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถดูนะครับย้อนไปที่กะก่อนหน้าได้ครับว่าผลผลิตรวมของกะที่แล้วเท่าไหร่นะครับผม นะครับถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดีนะครับ ถ้ากดวนนะครับจะเป็นลักษณะเป็นลูปวนไปเรื่อยๆนะครับถ้ากดมานะครับก็จะกลับมาอยู่ที่หน้าจอเริ่มต้นนะครับสำหรับปุ่มซ้ายนะครับผมการกด1ครั้งนะครับจะโชว์เรื่องของตัว device ID นะครับกดอีก1ครั้งนะครับจะโชว์ SSID กดอีก1ครั้งนะครับผม นะครับจะแสดงถึงการเปลี่ยนแผนการผลิตนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าที่ปรึกษาต้องการจะเปลี่ยนแผนการผลิตนะครับให้กดขวานะครับหมายความว่าตอนนี้ระบบจะทำการอัปเดตแผนการผลิตนะครับบนเว็บไซต์โดยอัตโนมัตินะครับหลังจากที่การเปลี่ยนแผนการผลิตสำเร็จนะครับค่าที่ได้จะเป็นการรีเซ็ตนะครับทั้ง2ตัวนะครับตัวที่2ตัวนี้นะครับจะเป็นค่าของแผนการผลิตใหม่นะครับในระบบคลาวด์นะครับที่เวลา 18:43 น.นะครับจะโชว์แผนการผลิตล่าสุดนะครับโดยที่นะครับที่ปรึกษาสามารถที่จะนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับถ้าในกรณีที่มีเปลี่ยนชิ้นงานครับเช่นตอนเช้าผลิตชิ้นงานที่1ช่วงบ่ายผลิตชิ้นงานที่2แทนที่จะอยากจะนับแยกนะครับในเรื่องของการผลิตแต่ละอันนะครับผู้ประกอบการสามารถทำการรีเซ็ตแผนการผลิตนะครับจากการกดปุ่มซ้ายนะครับ2ครั้งนะครับจนถึงหน้าจอนะครับ จนถึงหน้าจอที่ขึ้นว่า Change Product นะครับแล้วนะครับทำการกดขวานะครับเพื่อให้นะครับตัวกล่องนะครับไปทำการบอกเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อทำการเปลี่ยนแผนการผลิตครับผม